สวัสดีค่ะทับทิมค่ะ
สวัสดีครับมังกรครับ
ก็ที่เราเจอกันได้ก็เพราะว่าเพื่อนเราก็คือมิ้งกับฟ้าชวนเราไปที่ห้องซ้อมเพื่อไปดูแฟนของมิ้งกับฟ้าซ้อมดนตรีที่แพะมิวสิก
ใช่ก็เพื่อนแฟนของมิ้งกับฟ้าคือเพื่อนของมังกรคือเกมกับซัน
อืม
เขาเป็นจับคู่กันไอเราก็โสดทั้งคู่ทีนี้เพื่อนยุว่าให้ทักไปจีบน้องเขาสิน้องเขาโสดนะ
อืม อืม
เราก็เลยขอไลน์ทักคุยกัน
ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะเรารู้สึกว่าแบบยังไม่รู้จักกันเลยไม่เคยรู้จักกันเลยแล้วจะมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เราก็เหงาจริงๆแหละเราก็เลยคุยพอคุยปุ๊บก็ทำให้การให้เราอะตกหลุมรักแล้วเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอะก็คือเราชอบในตัวตนเขาไปแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
แต่ว่า
ก็ไม่รู้
ตอนนั้นคุยกันไปคือเขา add ไลน์มาคุย จีบกันก็ดีแต่ช่วงหลังอะไม่ดีเพราะเขาเริ่มเบื่อเราแล้ว
ครับเริ่ม
เรารู้สึกเลย
ก็คุยคุยกันเหมือนไม่ค่อยจริงจัง
อืม
คุยบ้างไม่คุยบ้างตอบบ้างไม่ตอบบ้างซึ่งไอเราเนี่ยก็เพิ่งเลิกกับแฟนเก่าได้สักพัก
อืม
ก็เลยโพสต์เพลงขอของโลโมโซนิกโพสต์เพลงไปเขาก็ถามเพื่อนเราเลยว่าโพสต์เพลงนี้ทำไมอะไรเงี้ย
อืม ก็คือไปถามพี่เกม
มันเกิดจากอะไร
อืมพี่เกมบอกว่าโพสต์ถึงแฟนเก่าพอเรารู้ว่าแบบสิ่งที่เรากลัวมาถึงแล้วแล้วบอกว่าเอองั้นไม่เป็นไรเลิกคุยเพราะเราไม่สู้เพราะเราอะตามเขาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ยเราก็แบบว่าเราเหนื่อยละพอเลิกคุยจบ
ใช่ งั้นก็เลิกคุยกันไป ผ่านมา สัก2 ถึง 3 เดือนเนี่ยเพื่อนๆเราก็นัดกันตีแบดอยู่แล้วเราก็ได้ไปเจอเขาที่สนามแบดอีกซึ่งวันนั้นเราไม่ได้ไปตีแบดนะฮะเราเอาของไปให้เพื่อนเราก็ไปเจอเขาเราก็ทักเขาเลยว่า ผอมลงหรือเปล่าสวยขึ้นนะเนี่ย
อืม
อืมใช่
เราก็รู้สึกแบบเฮ้ย แบบเหมือนเราก็กลับมาใจสั่นอีกครั้งหนึ่งอะแต่เราก็เผื่อใจเพราะเรารู้สึกว่าแบบคือเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะเจ็บจากตรงนั้นอยู่อะเรารู้สึกว่าแบบเราก็ไม่อยากให้ใจเขาเต็มที่แล้วก็แบบก็คุยเล่นปกติแล้วเขาก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมสไตล์เดิม
ใช่ ใช่พอคุยกันได้สักพักก็ มีเรื่องที่ให้เลิกคุยกันอีก
อืม
พอเลิกคุยกันไปรอบนี้คือเลิกคุยยาวเลยครับประมาณ3 ปีซึ่งแต่ละคนก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองกันช่วง3 ปีเนี้ยมีแฟน กันทั้งสองคนนะครับ
อืม
กลับไปเจอกันได้ยังไงก็คือเรานั่งรถเมล์กลับจากที่ทำงานกำลังจะกลับบ้านเราไปเห็นเขาอยู่ที่หน้ามหาลัย อืม แล้วทีเนี้ยพอเรานึกถึงเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็เข้าไปในเฟซเขาเพื่อจะไปส่องเราก็เพิ่งรู้ว่าเขาลบเพื่อน ก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงลบเพื่อนเราก็
ก็เพราะว่าเราเจ็บมากตอนนั้น
<laughs> ใช่แล้วก็เลื่อนเลื่อนดูไปเพลินๆเราดันไปเผลอไปกดไลค์คลิปคลิปหนึ่งซึ่งมีคลิปตลกที่เขาโพสต์ไว้ในเฟซ ทีเนี้ยก็เป็นเรื่องเลยฮะเป็นเรื่องไปเด้งหน้าเฟซเขา เป็นยังไงต่อ
อืม เราก็เลยด้วยความที่เราแบบสงสัยอะไรอยู่แล้วแล้วเราแบบเขาเรียกว่าตื่นตัวกับเรื่องของเขาอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยทักพี่เกมพี่เกมทำไมอ่ะเขามาไลฟ์ทำไมเลิกกับแฟนแล้วหรอคือเราก็ส่องเขาอยู่ตลอดตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะให้เกียรติในพื้นที่ของเขาเราก็ไม่ไปยุ่งวุ่นวายก็แค่อยากรู้ความเป็นไปพอพี่เกมบอกว่ายังคบอยู่นะแล้วก็ก็คงลั่นปกติแหละคงมาส่องเรายังไปส่องเขาเลยแต่แบบก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ใช่ แล้วพอต่อมาช่วงสัก3 เดือนได้เพื่อนชื่อจอนะครับบวช ทีนี้เพื่อนบวชเราก็จะไปงานเพื่อนอยู่แล้วซึ่ง เพื่อนคนเนี้ยทัพทีมก็รู้จักด้วย
คือเราจะเป็นคนที่สนิทกับเพื่อนเขาหมดเลยเพราะว่าเพื่อนเขาอะยังอยู่ที่โรงเรียนที่เราอยู่แต่เขาอะเป็นแบบออกไปก่อนไปเรียนที่อื่นอย่างเงี้ยแล้วเหมือนด้วยความที่ตอนนั้นอะเพื่อนของเราเนี่ยก็คือเป็นแฟนกับกลุ่มนี้หมดเลยเราก็เลยสนิทเข้าไปด้วยอืม
ใช่ ใช่ วันนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะมาหรือไม่มาแต่ดันไปรู้ว่าทำไมเขาถึงมาเพราะว่าเขามาผิดวัน มาก่อนหน้านั้นวันหนึ่งกับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง
อืม
<laughs> ก็เป็นเรื่องขำๆกันไปซึ่งทำให้เรารู้ว่าวันที่เพื่อนเราบวชเนี่ยเขาจะมาด้วย
อืม ซึ่งก่อนจะถึงงานก็มีกินเลี้ยงเราก็รู้สึกว่าเขาอะเราเจอกันแล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาอะมองเรา แต่เราก็แบบ ไม่อยากคิดไปเองแล้วก็เลยถามเพื่อนเพื่อนก็แบบมึงคิดไปเองหรือเปล่าด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็เออก็เลยไม่คิดอะไรพอวันรุ่งขึ้นพอเขาเรียกว่าไงนะพระ
ใช่ใช่ แห่นาค
เรียบร้อยแล้วก็แบบต้องไปกินโต๊ะจีนเขาก็บอกพี่เกมว่าอยากคุยกับเรา
ใช่ว่า อยากคุยใช่บอกว่านัดมาคุยให้หน่อยได้ไหมอยากคุยด้วยเราพูดแค่นี้นะแต่เราไม่ได้บอกประโยคว่าเราจะคุยอะไร
อืม
พอมาคุยกันจริงก็คือประเด็นหลักๆเลยก็คือเราขอโทษเขา ขอโทษตอนเรื่อง3 ปีที่แล้ว ก็คือตอนที่เราทำไม่ดีตอนนี้เราโตขึ้นแล้วเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ซึ่งตอนนั้นเราคิดในใจว่าจะขอโทษทำไมเรื่องมันผ่านไปแล้วคือจะมาสนใจเราทำไมคือมันจบไปตั้งนานแล้วตัวเองก็มีแฟนใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ยเออแล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็คือยอมรับคำขอโทษเขาแล้วก็กะว่าจะเคลียร์ตรงนี้แหละจบแล้วก็คือเป็นพี่น้องปกติกลับมาคุยกันได้ปกติแต่มันไม่ปกติตรงที่ว่าเขาก็ถามเราว่าเราอะยังใช้ไลน์เดิมอยู่ไหมนี่ก็เลยบอกว่าใช้บอกไม่เห็นเลยบอกอ้าวเหรอซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาไปหาจนเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้
ใช้ลายเดิมไหมใช่ แล้วก็ได้ทักไปคุยกันแต่เนี้ยคุยตอนนั้นคือเราก็มีแฟนอยู่นะแต่เราก็คุยปรึกษาเรื่องแฟนเนี่ยแหละเรื่องที่บ้านด้วย
อืม
แล้วก็ถามเขาไปว่าอย่างเงี้ยควรทำยังไงก็ปรึกษาไป ตามภาษาปกติอะครับพี่น้องปรึกษากัน
อืม
ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งซึ่งเราหองระแหงกับแฟนอยู่แล้ว สรุปวันหนึ่งเราเลิกกับแฟนขึ้นมาเราตัดสินใจเลิกแล้ว เราก็เลยไปบอกเขาว่าเออพี่เลิกกับแฟนแล้วนะ
อืม โดยตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะเรารู้สึกว่าห่างหายกันมานานแล้วอะแล้วก็คือเขาคบกับแฟนมาตั้งนานแล้วเขาจะแบบ return อีกไหมก็คือยังเจ็บจากเรื่องเก่าแหละเราก็เลยแบบไม่อยากให้ใจ
ใช่
ไป
งั้นก็คุยกันมาต่อครับหลังจากเลิกแฟนก็คุยกันมาต่อเลยซึ่งคุยปรึกษา
หลังๆเขาก็เริ่มหยอด
ใช่คุยกันปรึกษาปกติแล้วเราแต่เรามีมุกอยู่แล้วเรามุกหยอดหยอดไปเรื่อยทุกวันบางทีก็เขินบ้างเขาเขินบ้าง
อืม
<laughs> บางทีก็แป๊กบ้างนะฮะมีผสมกันไป
อืม ซึ่งเราอ่ะจะตัดเขาตลอดเลยเขาแบบไปส่งไหมไปรับไหมซึ่งเราก็บอกว่าไม่เป็นไรคือทางนี้ไปไม่เป็นเดี๋ยวเปิด GPS ได้ก็คือฉันเธอไม่ต้องมาอยู่กับฉันประมาณเนี้ยเออ
ใช่ วันหนึ่งก็เราตัดสินใจคอไปหาเขาเลยอยู่ๆก็คอเลยนะครับไม่ได้บอกก่อนด้วยคอไปเขาก็ตัดสายเขาไม่ยอมรับเราอืม
เขารู้สึกว่าเราแค่พิมพ์คุยก็พอจะคอทำไมคือไม่ได้สำคัญขนาดนั้นที่จะต้องมาคอกันไงแล้วก็เลยคิดว่าไม่ต้องคอหรอก
ใช่
จนเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราก็คุยกันต่อนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเออเขาอ่ะยังเป็นพี่หนวดของเรานะในสมัยนู้นแต่ว่า
ใช่ยังเป็นคนเดิมที่ว่ารู้จักกันตั้งแต่แรกครับ
อ่า ใช่ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาเปิดใจให้เรามากขึ้น คือเขายอมเล่าเรื่อง ตัวแบบส่วนตัวเขาอะให้เราฟังจากที่เมื่อก่อนไม่เล่าเลย แล้วก็แบบมาปรึกษาเราคือคุยกัน แบบไม่ได้นอนอะยันเช้าหลายวันอยู่จนเราก็รู้สึกว่าแบบหรือยังไงดีเราลองเปิดใจไหมเพราะเพื่อนก็บอกว่า เออก็ลองดูอย่างเงี้ยเออแล้วก็โอเคลอง
อืม ลองดูก็เลยคบกัน สรุป ก่อนจะคบก็คือคอไปรับแล้วนะครับ
อืม
<laughs> ก็เลยคบกันตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่
จนปัจจุบันครับ
ใช่พอคบกันก็คือเหมือนตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเขาก็ยังเป็นเขาเหมือนเดิมจริงๆก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานเพราะเราอยาก
ใช่ครับ
สร้างตัว
สร้างครอบครัวแล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะก็มีประมาณนี้
เท่านี้ครับ
ค่ะ